ร้านอะไรของพี่นะส้มตำ
เสพติดเหรอ
ขายลาบ
ขายลาบขายส้มตำ
แขกไม่เคยขาด เช้ามาคนกลางวันมาคนเย็นก็มาอีกคน
สมมุติว่าเมียขยับตัวหรือว่าพ่อเกาหลังหน่อยเนี่ย
ครับ นี่
นั่นคือซิกแล้ว
เหรอ
พี่ต้อง get
เมียบอกเกาหลังหน่อย
พ่อพ่อเกาหลังหน่อย
เราจัดเลยเหรอ
จัดทันทีจัดทันทีเคยไหมเคยไหม
เคย
แล้ว get ไหม
ไม่เก็ตผมก็บีบนวด
สามี
นี่
ร้อยมุกพันห้า
เคยไปร้องเสียงเบิร์ดเปล่า
คือที่มีชื่อเนี่ยเพราะว่าร้องเหมือนมากร้องเหมือนมาก
นี่แสดงว่าร้องเบิร์ดเหมือนเหมือนสุชาติไหมเอางี้ดีกว่า
สุชาตินี่ไม่ไม่เหมือนนะ
นี่สุชาติเนี่ยผมไม่เหมือนนะผมเนี่ยเหมือนเบิร์ด
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนนะ
อ่า
ผมฟังเขาร้องพี่สุชาติแล้วโอ้โห
ร้องเหมือนมาก เหมือนไหม
ช่วยตอบหน่อยรอนานแล้ว
เหมือน
อ่า
คิดแผ่วๆในใจว่าใช่ไหม
อ่า
ที่ร้องออกมาสุชาติชวังกูลพี่ร้องได้ไง
งั้นสัก
เออ
เสียงพี่ไปทางพี่เบิร์ตแหมเตลิดเตลิดเตลิดเลย
แม่ พี่ไผ่ คราวก่อนเนี่ยสอนชัยอย่าลืมฉายาเขาไผ่ร้อนเงินไผ่ร้อนเงินจำได้ไหม
อ่า
จะมาเพื่อเอาเงินเพื่อไปเปิดอะไรเนี่ยร้านอะไรของพี่นะ
อ๋อทำธุรกิจมืด
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทำอะไรอ่ะขายอะไร
ขายขาย
ไม่
ขาย
สี
เขาขายลาบขายส้มตำ
ขายยาเสพติดเหรอ
ขายลาบ
ขายลาบขายส้มตำธุรกิจไม่ไม่มีไฟเปิดร้านไง
แล้วมันมืดยังไง
ขายกลางคืน
จะบ้าแล้วธุรกิจมืดเดี๋ยวตำรวจก็มาหรอกเออมืด
แล้วตกลงได้เปิดร้านไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
ขายดิบขายดี
แขกไม่เคยขาดเช้ามาคนกลางวันมาคนเย็นก็มาอีกคน
ไม่เคยขาดเลยมาไม่เคยขาด
ทั้งวันได้สามคน
มาไม่เคยขาด
เบิร์ตอยู่กับพี่เขานะเบิร์ตติวเลยพี่คำแรกพี่ต้องให้ได้
เหรอ
นี่
ลองอาปากประมาณนี้แล้วก็
อ่า
ผ่อนคลายยังไงเขา vibration ยังไงเบิร์ตเนี่ยให้วิชาไปหมดแล้ว
นี่ มิพี่พี่เขาอินเห็นไหมเวลาพูดเรียกตัวเองเบิร์ดอย่างนั้นเบิร์ดอย่างนี้
ลูกศิษย์เกิดเบิร์ตมีความสุข
อ่า
ครับผมพี่กิ๊กทำให้ผมกับภรรยาผมอะ
นี่ ว่าไงจ๊ะ ทำไม
บาดหมางกันเพราะพี่เพราะพี่กิ๊กถามชื่อภรรยาผมแล้วผม
เรื่องอะไรอ่ะ อ้าวนี่ไงว่าผมมาถามไง
ผมตอบถูกแต่ผมคิดช้าไปห้าวิโดนเลยโดนไปละ
เมียตีเหรอ
โดนไปหลายดอกโดนไปหลายดอก
อืม ไม่น่าเชื่อ
เมื่อจะหาว่าคุย
อ้าวอ้าว อ้าวว่ามา
ผู้ชายจะเป็นสามีที่ดีนะ
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยเขาอาย
อ่า
อย่าให้เขาส่งซิกแม้แต่นิดเดียว
เหรอ
สมมุติว่าเมียขยับตัวหรือว่าพ่อเกาหลังหน่อยเนี่ย
ครับ นี่
นั่นคือซิกแล้ว
เหรอ
พี่ต้อง get
เมียบอกเกาหลังหน่อย
พ่อพ่อเกาหลังหน่อย
เราจัดเลยเหรอ
จัดทันที
จริงปะวะ
พ่อปวดขา
ปวดจัดเลยเหรอ
จัด
ไม่เคยรู้ดิ
ถ้าเกิดเมียพี่อยู่ๆบอกปวดไส้ติ่งปวดไส้ติ่งนี่พี่ก็ทำ
พี่เมียถามว่ากี่โมงแล้วได้ไหม
พี่ก็ จัดเลยเหรอ จริงเหรอวะดูจริงเหรอวะดูพี่ก๊อตจักรพันธ์
ฮะ กอด
เฮ้ยก๊อตร้องยากกว่านะเปล่า
แต่เขาบอกว่าผมมีกลิ่นมีกลิ่น
หรือเปล่า เดี๋ยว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 
ก๊อตก๊อตเสียงหล่อเสียง
เดี๋ยว
เสียงเหมือนมาก
หนุ่ม
เฮ้ยเอาเสียงไม่ได้เอากลิ่นเลย
เสียงเหมือนมากเมื่อซ้อมกันเสียงเหมือนมาก
มีกลิ่นก๊อต
กลิ่นก๊อต
ฮั่นแน่
อ้าวนี่ทุกวันนี้ไม่ค่อยอาบน้ำไม่ค่อยอาบน้ำ
ชีวิตไผ่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ต้องมี สักวัน ไผ่ล้างตาไม่สำเร็จนะพี่ไผ่
ร้องดีร้องดี
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ร้องดี
ยังจะชมอีกเหรอ ยังจะชมอีกเหรอ
เราติวกันในห้องเนี่ยแบบว่าพี่ทำได้หมดทุกอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ
อ่ะนี่ไปแล้วไปติวเขาเขาก็แพ้ดิ
เอาติวชนะติวทำไมล่ะพี่
นั่นไง
นี่ไง
ร้อยมุกพันห้า